เนี่ย
เนี่ยได้แล้วทุกคน
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้เฮ้ยเขียนเปลี่ยนเลย แมว อุ้ยหากูจะโผล่เนี่ย อะไร
พี่มันยังไม่อร่อยอ่ะ
เพราะว่า
ชูการ์บีมไง
อ๋อ ทุกคนชูก้าชูก้าบี
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการหั่นแล้วฮา วันนี้เป็น EP 2 นะครับตอนนี้พวกเราก็ได้คิดค้นแล้วก็กลั่นเกลามาอย่างดีนะครับว่าพวกเราจะชื่อช่องว่า Loek Khop วันนี้ EP 2 ของเราจะเป็นอะไรไปไม่ได้ EP แรกเรากินผักไปแล้วอ้วกแตกกันโอ้โห
ตะตอง
มันก็กินได้ใช่ไหม ซึ่งวันนี้เราจะมาทำยำปลากระป๋องกันครับนี่ครับของนี่ครับมาเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับแล้วก็ส่วนวัตถุดิบต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลย
มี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 แมวต้องมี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  ปอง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 ปลากระป๋องตาถ้วยทองนาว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 มะนาวตั้งดุดมนุษย์ต่างดาวพลิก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 บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit ออกไปไวจังวะหอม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 ข้าวหอมเจียวหอมเสียวใส่ใส่
ทุกคนลืมใครไปหรือเปล่าครับวันนี้เราทำยำปลากระป๋องอะไรชอบปลาแมวไงแล้ววันนี้เราจะขาดไปไม่ได้เลยแมวขอเบิกตัวแมวของเราครับ เอ้ยแมวชอบกินอะไรอะน็อต
แมวชอบกินหนู
ชอบกินหนูเหรอแล้วเตรียมอาหารแมวมาแล้วอดแล้ว
อาหารแมวไง
อาหารแมวนี่ไงวันนี้มาเป็นแมวให้หน่อยนะ
ฮะขอเป็นแมวเลยเหรอ
เป็นแมว ทำไมมึงเข้ามามึงเงียบตลอดเลยวะ นี่ EP 2แล้วนะหลายคลิปแล้ว
กูตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีกแล้วไอ้เหี้ย EP 2แล้วกูนี่สั่นพับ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 เลย
ขั้นตอนแรกเราทำอะไรหรอ
เราจะแยกกันมึงเป็นแมวมึงทำของแมวไปเลยน่าจะเหมือนกันกับปลากระป๋องเลยเนาะ วันนี้ไม่อ้วกวันนี้ไม่อ้วก
ว่าไม่เหลือว่ะ เอาเลยมาทำใครทำมันไปเนี่ย
ทำใครทำมัน
เทอมแรกเลย
หั่นพริกปกตินี้ไอ้พวกปลากระป๋องเนี่ยของแต่ละบ้านมันเหมือนกัน
เหมือนกันไหม อะไรอะยำเหรอ
ยำปลากระป๋องเนี่ย
ไม่รู้ไม่เหมือนมั้ง
ทำไมอ่ะ
เอา บางบ้านเขา ก็เหมือนอะไรมั้ง
มึงอย่างเงียบดิ
นี่เราหั่นพริกอยู่นิดนึงพริกเนี่ยอันตราย
อันตรายยังไงอ่ะ
เพราะพริกอ่ะ ก็หกหกหกไงถ้าพริกอ่ะ
โอ้โหแทบคว่ำเมื่อกี้
ดีนะเพื่อนเล่นแรงไอ้เหี้ย ก็ไม่รอดกู
โอเคของผมก่อนผมหั่นพริกผมมัวแต่คุยอะไรก็ไร้สาระนี่พริกมันไม่เผ็ดหรอกนี่ดูนะครับ
ดูอยู่ กูก็ต้องมีแต่ใจกล้า
ไม่ผมใจกล้าอยู่แล้วพริกธรรมดาเดี๋ยวผมทำให้ดู โอ้ยมันมาจำอยู่แล้ว
มึงใจกล้าจริงเหรอ พอแล้วเพราะว่าแมวไม่ชอบหอมแดงไม่อะไรอะ
ไอ้เหี้ยมันเผ็ดชิบหายเลยสัตว์
โคตรเผ็ดนึกว่าโคตรซิ่ง
อ้าย ขอแม่ผมดูคุณทำก่อนผมทำไม่ชำนาญเท่าไหร่เคยกินยำปลากระป๋องเป็นแบบ
โอ้โห
อาหารแมวเป็นปลาแมวป่ะนะ
แมว
เฮ้ย
ไม่เคย
แมวเป็น maid ใช่ไหม maid มันต้องมีนะชูก้าชูก้าบีม
เฮ้ยมึงหมายเลย นี่จากแม่บ้านชาวอีสานเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขี้เกียจเอากล้องมาว่ะ
นึง
ไม่มันติดอะไรอยู่ป่ะเนี่ย
เจลลี่ไง
ไอ้เฮียเยลลี่เลย โอ้โห
ควบมึงตายแล้วมึงเนี่ย
แม่งพริกโคตรดีอร่อยใช่ไหม ไส้กรอกอีสานหน่อยนะใช่เลย
นี่
มะนาวแล้ว
มะนาวมะนาวนี่ฆ่างูได้เลยนะ
รอ
ใช่
ไม่มีอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ก็ปล่อยไว้ไม่ต้องพูด
ไม่มีอะไรไปเลยไปไปเลยไปไปไปกันต่อ
ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องพูด กูจะถ่ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเว้ยทุกคนครับรายการหั่นแล้วฮาของเราเนี่ยจะลงทุกวันเสาร์นะครับ
เออ เออ
ฝากติดตามด้วยเพราะ EP ที่แล้วนี่โอ้โหยอดการดูเยอะมากๆเลยไม่รู้เป็นเพราะว่าเราอ้วกหรือว่าเราสนุกอร่อย
หรือว่าเขาสงสารเรา
ใช่เขาสงสารเราหรือเปล่า มันก็กินได้ใช่ไหม
แต่เรามีแขกรับเชิญพิเศษให้มาชิมมั้ยเนี่ย
อุ้ยน่ากินว่ะ
แน่นอนเชฟมิชลินมาเอง
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวส่งแล้วว่ะเฮียพูดผุดพูดถี่หมดแล้ว
พูดผุดแล้วตอนนี้
พูดผุดหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนผมบอกแล้วว่าพริกอันตรายจริงยังไง
ทำไมพริกมันอันตรายวะ
เพราะ เดี๋ยวไม่ได้กิน
ไอสัตว์เอ้ยหัวหอมกู ไอ้เหี้ยหัวหอมหล่นหมดแล้วไอสัตว์
ทุกคนผมทำเสร็จแล้วแต่เพื่อเป็นการว่าทำเนี่ยทำเล่นหรือเปล่ากินให้ดูว่ากินจริงไหม
กินเลยอ๋อลืมบอกไปว่าทำของใครของมันก็กินของใครของมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้คุยกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ใส่อะไรเพิ่มอ่ะเพิ่มทำไมอ่ะ
เพิ่มความอร่อยอูมามิ
เฮ้ยมันได้นะวางข้างกันไม่รู้นะเนี่ยว่าอันไหน
เออ
นี่ของผม
สาบาน สาบานไม่รู้
วัตถุดิบหลักของเราเป็นปลากระป๋องครับปลากระป๋องของมงกุฎโรเซ่ แล้วก็อะไรมะนาวด้วยใช่ไหมอร่อยดีแป๊บนึงใจเย็นๆผมมัวแต่ดูคุณทำน่าจะอร่อย
จะกินของมึงอะ ไม่ต้องห่วงหรอกแต่กูปรุงให้มันอร่อยเลย
มึงกะจะดับกลิ่นเลยเลย
ไม่ตอนนี้มันไม่ได้รสอูมามิมันไม่มีกลิ่นเลยเว้ยตรงเนี้ย
กินอะไรอ่ะ
กินแมว
บาทด้วยใช่ไหม
กินมาแล้วโอ้โห กลัวอร่อย
แยกกันไม่ออกเนี่ย
สาบาน
อันนี้คือ
ของกูอร่อยกว่าโหมึงจะได้ใส่อีกแล้วเนี่ย ทำไมอ่ะออกไปไกลขนาดนั้นทำไมอ่ะ
กลัวมันกระเด็นดิ มันอันตรายนะฆ่างูได้เลยเนี่ย จบลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังวะยังวะ
ของกูอร่อยมากโอเค
จริงเหรอ
กูโคตรเลย
เอ้ยอย่างนี้กูว่าไม่ต้องจับฉลากแล้วมั้งถ้ามันจะอร่อยขนาดนี้อ่ะผู้ชม
อร่อย
คาดหวัง กูคาดหวังนะเนี่ย ใช่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตนะครับว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนแต่ผมบอกเลยว่าแยกกันไม่ออกจริง
<laughs> ดูไม่ออก
อะไรครับเอา
เฮ้ย
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ผิดคน
มีคนมาดูกันครับว่าของใครอ่ะจะอร่อยกว่ากันเดี๋ยวเราเชิญคณะกรรมการที่จะมาตัดสินว่ากระป๋องนี้กับกระป๋องนี้อันไหนมันจะ
ยังไม่มาสักทีเนี่ย
เชิญ
เชิญครับ เฮ้ย
เอาพี่บอมวันนี้น้องสองคนตั้งใจทำมากมากันในธีมแมวปลา ซึ่งนี้ก็มีกระป๋องนี้เป็นของที่ชาวบ้านเขากินกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ใครๆก็กินกัน
อีกกระป๋องนึงมันจะ ก็กินกันแหละทั่วบ้านทั่วเมืองก็กินกัน
ใช่ประเทศไทยกินกันทุกที่อ่ะ
แมวประเทศไทย
<laughs> เอาของใครก่อนอยากกินอยากชิมของใครอ่ะ
เอาของใครก่อน
เริ่มจาก
เอาน้องปั่น
นี่นะครับเมนูบ้านๆคุ้นเคยกันยำปลากระป๋อง
นี่
ดีเลยรสชาติแบบเผ็ดกำลังดี
ใช่เพราะคนไทยไงคนไทยกิน
มาตรฐานอร่อย
นี่แหละ
นะครับ
อันนี้มาตรฐานเหมือนกัน
มีโอ
มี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 แมวต้องมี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 
มีโอ ครั้งแรกนี่แหละครับ
เฮ้ยเยอะๆดิโอ้โหมันไม่เหมือนด้วยนั้นอ่ะ
อีกหน่อย
ลองชิมมาลองชิม เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
ไหนผมบอกแล้วผมอร่อย
ได้
เอาคะแนน
เต็ม10อันนี้ให้ก็ได้
อันนี้รสชาตินะคะแนนรสชาตินะ
อันนี้แบบอันนี้ชอบส่วนตัวชอบ10
โอ้โหรสชาติได้ดิ
โอ้โหติว
ของผมอ่ะ
ติวเลย
รสชาตินะรสชาติได้อะไร
ขอยี่
ให้8ให้8
เฮ้ย
อุ้ยแปดนะ
ลองชิมอีกทีเผื่อจะติดใจ
แปดนะหน้าตาอันนี้กูได้10แล้วนะ
ใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ให้10นะครับ อันนี้ให้0 0 0.5
โอ้โห 0.5 0.5 ตรงไหนอ่ะ
กินไม่ได้
กินได้กินได้
โอเคลองขอบคุณมากขอบคุณกรรมการมากเดี๋ยวผมสองคนจัดการเองตอนนี้ไปลอง พี่เขาเป็นอะไรพี่เขาเป็นอะไร
ต้องให้เรานิ่งๆด้วย
ไหนๆก็ลองกินยังไม่ได้ชิมเลย
มา เอาครับ
เอาอันนี้ก่อนเลยเอาอันนี้ดีกว่านี่ลองดูว่า
นี่แหละ
อันนี้คุณทำหนักเค็มไปหน่อยนะครับ
มึง เฮ้ย
โอ้โห
ยังไม่ตาย
อันเนี้ยปกติ
เรามากินอันไม่ปกติ
ไม่ปกติเฮียสติไม่ดีกินกันเลยเนี่ย อ่า
รสชาติเหมือนมะนาวเลยเนี่ย
ไอ้สายก็มะนาวไงเหี้ย หนึ่งสองสามหมักไว้ทางตรงไม่ต้องอ้อม
บ้ากินได้ไงกันเนี่ยฮะ บ้า
อร่อยอ่ะเหมือน
ต้องกินกับข้าว
มันก็เหมือนกันเลยปลากระป๋องให้แทนกันได้
มึงบ้าเหรอ
มันเหมือนเอาไงแทนกันได้ ผมว่ามันปลากระป๋อง
เดี๋ยวกูขอชิมอีกที กูขอชิมอีกทีรสชาติมันใกล้เคียงกัน
เลยลองดูดิใช่ไหมใช่ไหมเนาะ
เออ ขอ
ลองดูดิ มันอาจจะเป็นเพราะลิ้นเรายังไม่ถึงหรือเปล่า มันมีมะนาวแก้มด้วย เนาะได้อ่ะ
เบื่อ
เนี่ยได้ทุกคน
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้เฮ้ยเขียนเปลี่ยนเลยแมวอุ้ย อุ้ยหากูจะโผล่เนี่ย อะไร
พี่มันยังไม่อร่อยอ่ะ
เพราะว่า
ถ้าดีไง
อ๋อ ทุกคนชูก้าชูก้าบี
ลองดูใหม่อีกรอบนึงๆอร่อยแน่รอบนี้
อร่อยแน่ๆมาแล้วเนี่ยมันขอชิมรสชาติตอนนี้
อ๋อ
ก็เหมือนกันนี่หว่า
เหมือนนี่ปลากระป๋องนี่ปลากระป๋องนี่ปลากระป๋องโถ่เอ้ยนึกว่าแน่ ยังได้น่ะ
เอ้ย กู
เป็นไง
กินทุกรอบอ้วกทุกรอบไอ้สัตว์
มะนาวแก้มด้วย
เบื่อ
เป็นไง ไม่อ้วกวันนี้ไม่อ้วก เอาครับทุกคนวันนี้พวกเรา Loek Khop ผมปั่นแล้วก็น้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว EP หน้าหั่นแล้วฮา จะมาหาเมนูอะไร
จะหาอีกเหรอเนี่ย ขอเมนูปกติได้ไหม
ได้พรุ่งนี้ไอ้หน้าขนมจีนน้ำยา
ขนมจีนน้ำยาโหของโปรดกู
ชอบน้ำยาอะไร
น้ำยาปกติกะทิแหละ
กะทิ ทิชชู่
อะ ขี้แตกขี้ออกเนี่ยไม่เอาไม่ใช่ไม่ได้น้ำยากะทิปกติ เฮ้ยไม่ได้อย่าไปฟังมัน อย่าไปฟังมัน
ทิชชู่ ครับฝากกดติดตามแล้วกด subscribe กดแชร์กดอะไรทุกอย่างกดให้หมดเลยนะครับ EP หน้าเตรียมตัวได้เลย EP นี้ หาน้ำกิน
กู แล้วใครจะล้างเนี่ย มาเอ้ยถ่ายเสร็จแล้วแม่งหายหัวกันทุกคนเลยกินเสร็จแล้วอ้วกกูใครเก็บกู โอ้ย กูระเบื่อจริงๆไอ้ปานมันอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ปาน
อะไร เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยมึงไปไหนอะ
เอาของเมม
เฮ้ยแล้วใครเก็บอ่ะ แล้วก็เป็นกูตลอดแล้วกูตลอดกูเหนื่อยนะเนี่ย
มาแล้ว
มาช่วยกูเก็บก่อน
ไอ้นี่มันเหลือใช่ป่ะ เดี๋ยวเอากลับบ้านให้แม่ด้วย
โอ้ย ไอ้สัส